ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรหนัก
ประมาณสี่สิบแปด
สี่สิบแปดกิโลพี่น้องนี่คือความรู้ที่ผมเพิ่งรับทราบว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยหนักสี่สิบแปดกิโล
ครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง
ดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำ ในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้เดินทางมาเยี่ยมพี่ วิรัตเกตทอง ทหารปืนใหญ่จากกองพลทหารราบที่เก้านะครับก็มาเยี่ยมมา ถามข่าวนะครับก็ได้ยินว่าพี่เขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็ขับรถมาแล้วก็เข้ามาในพื้นที่บ้านของพี่วิรัตสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงได้ยินข่าวว่าไม่สบาย
อืมก็กระดูกสะโพกมันเสื่อม
อ๋อครับพี่
ครับ
เดินสะดวกไหมพี่ตอนนี้
ไม่สะดวกเลย
ครับ
ก็คอยผ่าตัด
อ๋อ
วันที่ยี่สิบสาม
ครับเป็นเป็นมานานหรือยังพี่
เข้า ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อครับ แล้วก็ไปหาหมอนะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็ไปหาหมอหมอท่านก็จะผ่าให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
อ๋อ
ทีนี้ก็ยังไม่พร้อม
ครับ
ก็เลยจะมาผ่า เดือนนี้
อ๋อเขาเอ็กซเรย์ไหมพี่
เอ็กซเรย์
อืมแล้วพบว่าเขาเรียกว่าสะโพกเข่าทรุดใช่ไหม
สะโพก เสื่อม
อ๋อมันเสื่อมใช่ไหมพี่
ครับ
ปวดไหมพี่
มันไม่ปวดแต่มัน เวลาเดินมันจะยอกมันขัด
อ๋อ ทีนี้แต่ก่อนถามนิดนึงพี่พี่ไปรับราชการอยู่อยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยเก้า
ครับ
ค่าย แต่ก่อนมันเป็นพลเก้าแล้วมาเป็นพลรอเก้าแล้วก็มาเป็นค่ายสุรศรี
ครับ อ๋อความหมายในช่วงนั้นที่แรกๆนี่ไปเป็นพลทหารก่อน
ครับเป็นพลทหารก่อน
อ๋อจากนั้นก็ไปสอบเป็นนักเรียนในสิบ
ก็ ไป เอ่อ เป็น เรียนพลขับ
ครับ
ก็บรรจุอยู่ที่หน่วยเดิม
อ๋อ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจาก
ครับ
สิบตรีสิบโทสิบเอกเป็นจ่าจนมาถึงผู้หมวด
ครับผม
ครับปัจจุบันพี่วิรัตเกตทองเขาได้ชั้นยศร้อยตรีใช่ไหมพี่
ครับก็มา
ครับ
early ออกมาเมื่อปีหนึ่งตุลาห้าเจ็ด
อ๋อ
ได้ ราชทานยศเป็นร้อยตรี
ครับ ในช่วงที่รับราชการอยู่เนี่ยทำงานหนักไหมพี่ทหารปืนใหญ่เนี่ย
ก็ มันก็มีทั้งหนักทั้งเบา มันแล้วแต่งาน
อ๋อ ครับ ทีนี้ที่ ปวดขาหรือว่าเขาเรียกว่าสะโพกเสื่อมเนี่ยมันจะเกิดจาก การปฏิบัติภารกิจ ในช่วงก่อนๆหรือว่ามันเกิดจากเขาเรียกสภาพร่างกายในปัจจุบันพี่
ก็คงจะเป็นสภาพร่างกายด้วย
อ๋อครับผม
แต่ก่อนจะออกมาก็คือ ทีแรกตรวจพบว่ากระดูกสันหลังเสื่อม
ครับ
หมอนรองกระดูกเสื่อม อันนี้มัน
อ๋อ
มันก็ไม่ทำงานก็ไม่ไม่สะดวกก็เลยลาออก
อ๋อครับพี่ก่อนที่จะลาออกก็คืออ่ามันมีปัญหาทางสุขภาพไอ้ไม่ว่าจะกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วก็สะโพกเสื่อมนี่คือมันเริ่มมีอาการใช่ไหมพี่
ก็มันยกของหนักไม่ได้ แต่เวลาฝึกเวลาอะไร
อ๋อ
เพราะว่า มัน เป็นพลขับรถ
ครับ
ปืนใหญ่อ่ะคราวนี้
อ๋อ
มันก็ต้องโดดขึ้นโดดลงรถมันสูง
รถมันสูงอ๋อครับพี่
ครับ ทีนี้เราก็แย่
ครับ อืมแล้วแล้วเนี่ยมันปกติไหม
ก็เลยลาออก
ดูพี่น้องปกติไหมเนี่ยมือไม้เนี่ยสั่นไปหมดเลย
มัน
นะครับ
มันก็ไม่ค่อยปกติอ่ะเพราะว่า
ครับ
ไปโดนหินเจียตัดนิ้วมา
อ๋อไปไปโดนหินเจีย
ครับ
ครับคือหมวดวิรัตเนี่ยนะครับ เมื่อลาออกก็มาอยู่ที่บ้านก็มา ทำสวนทำนาทำไร่เนาะพี่เนาะ
ครับทำก่อสร้างด้วย
ครับ อ๋อมีความเชี่ยวชาญเป็นช่างด้วย
ครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่พี่
หกสิบห้า
อ๋อหกสิบห้า ถือบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่
ชั้นที่สามครับ
ชั้นที่สามก็ได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์สิริชนด้วย
ครับ
เหรียญราชการชายแดนด้วย
ครับ
แล้วก็ได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สามจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกระทรวงกลาโหม นะครับ สภาพความเป็นอยู่ก็พออยู่ได้เนาะพี่เนาะ
ก็พออยู่ได้
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ครับ คือพี่วิรัตของเรานะครับเป็นคณะกรรมการบริหารงานของสมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีก็ไปช่วยงานไปปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสำนักงาน แล้วก็ไม่ยอมรับค่าใช้จ่ายใดๆทำด้วยใจนะครับพี่เขาก็เป็นจิตอาสา ในช่วงที่เขา เจ็บป่วยนะครับ ก็ต้องมาเยี่ยมเยือนกันนะครับก็เลยเดินทางมามาพบปะมาพูดคุยมาให้กำลังใจกัน นะครับ แล้วไปสมรภูมิไหนมาบ้างเนี่ย
ก็ ตอนนั้นก็ไปที่อรัญญประเทศ
อ๋อครับพี่ ไปอยู่นานไหมพี่ที่นั่น
ก็ ไปอยู่สามครั้ง
อ๋อ
ไปปี สี่เอ้ย สองสองหก
ครับ
สองเจ็ดแล้วก็สองแปดสองเก้า
โอ้โห
ก็สองเก้าสามศูนย์
ครับ อืมชีเกือบเขาเรียกว่าค่อนชีวิตนี่อยู่ตามแนวชายแดนตลอดเนาะ
ครับ
สมัยก่อนในพื้นที่อำเภอตาพระยาอำเภออรัญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตเนาะ
ครับผม
มันจะมี ในช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ากองกำลังทหารของเขมรแดงเคลื่อนกำลังเข้ามามาฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยทหารของฝ่ายไทยเนี่ยก็เคลื่อนกำลังออกไปปะทะขับไล่ทหารเขมรแดงกลับไป พอช่วงหลังๆสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ใช่ไหมพี่เวียดนามมาอีกแล้ว
ใช่ มาถล่มบึงลำปืนนั่นแหละ
ครับ ของพี่เขาอยู่หน่วยปืนใหญ่เขาก็ยิงสนับสนุนเข้าไปที่หน้าแนวรบหน้าแนวรบก็จะมี ทหารราบนะครับทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ในพื้นที่ นะครับการรบทุกสมรภูมิหาก ไม่มีทหารปืนใหญ่คอยมายิงสนับสนุนก็บอกพี่น้องได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะทหารราบทหารม้าตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานก็เละเหมือนกัน นะครับในยุทธการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นที่ตาพญาที่เนินห้าสามแปดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในพื้นที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีหรือในสมรภูมิบ้านล่มเกล้า ยุทธการภูสอยดาวที่ พิษณุโลกนะครับหากไม่มีทหารปืนใหญ่ก็ก็ก็เละเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับทีนี้ถามเรื่องทหารปืนใหญ่นิดหนึ่งเวลายิงเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงพี่ว่ามันตรงเป้าหมายหรือไม่ตรง
ก็คือจะมีผู้ตรวจการหน้า
อ๋อ
คอยชี้เป้า
ที่เขาใช้คำย่อๆว่าผตนใช่ไหม
ครับ
อ๋อผู้ตรวจการหน้านะครับ เขาก็ไปอาศัยอยู่กับหน่วยทหารพราน กับ
ก็
ทหารราบในพื้นที่
ครับ
อ๋อเขาจะรู้พิกัดใช่ไหมเขาเรียนมา
ครับ
แล้วเขาก็จะบอกว่าตรงไม่ตรงเขาก็จะส่งวิทยุสื่อสารกลับมายังส่วนหลัง
ใช่เขาก็ เขาก็จะให้พิกัดมา
อ๋อครับพี่ ถือว่าลำบากไหมพี่ทหารปืนใหญ่
มันก็ มันจะลำบากก็คือช่วงฝึกกับช่วงไปรบ
อ๋อครับครับคุยได้เลยพี่
ฮัลโหล
ครับอ่ามีพัสดุครับจะเข้าไปส่งครับผม
อ๋อครับผม
แล้วแล้วช่วงฝึกก็ถือว่าฝึกหนักทีนี้ถามนิดนึงไอ้ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนี่หนักกี่กิโล
ร้อยสามสิบนี่ไม่แน่ใจนะเพราะ
ปกติใช้
ของผมมันร้อยห้าสิบห้า
อ่าร้อยห้าสิบห้าหนักกี่กิโล
สี่สิบกว่าโล
ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรหนัก
ประมาณสี่สิบแปด
สี่สิบแปดกิโลพี่น้องนี่คือความรู้ที่ผมเพิ่งรับทราบว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยหนักสี่สิบแปดกิโล
ครับไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในเกณฑ์นี้เวลายกต้องยกกี่คน
ก็ ยกสองคน
ยกคือยิงตุ้มตุ้มตุ้มออกไปยังแนวหน้าเนี่ยเอเขาเรียกพลทหาร
ครับ พลทหาร
ก็ต้องรีบมาอุ้มลูกกระสุนปืนใหญ่เนี่ยไปยัด
คือจะมีถาดรองรับ
อ๋อครับผม
จะยกสองคน
ยกสองคน
ครับแล้วก็มี พลบรรจุ
อ๋อ
ที่จะดันกระสุนเข้าไปในลำกล้อง
ครับ หนักที่สุดนี่ยุทธการไหน ใช้ลูกกระสุนปืนใหญ่มากที่สุดนี่
ก็ที่ตาพญา
อ๋อครับผม
ที่ ที่เขาถล่มบึงปืนนั่นแหละ
อ๋อในค่ำคืนนั้น
ครับ
พอผมเห็นยิงแต่ละคืนแต่ละวันนี่เป็นร้อยๆนัดรวมเบ็ดเสร็จผมว่าน่าจะหมดหลายหมื่นลูก
ก็ยิงจนปืนจมอ่ะ
ครับ ปืนจมนี่คือจมแบบไหนพี่
ก็พ่วมจม
อ๋อครับผมอือหือ ครับนี่คือเรื่องราววีรกรรมนะครับของชายชาติทหารคนหนึ่งก็ไปรับราชการทหารตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากนั้นก็ไป เรียนต่อเป็นนักเรียนในสิบเป็นนักเรียนพลขับ รถยนต์บรรทุกทางทหาร แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าถึงวาระสุดท้ายก็ได้ลาออกจากราชการกลับมาใช้ชีวิตที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดก็มาดูแลลูกหลานเนาะแล้วก็มาทำสวนมาทำนามาทำไร่ใช้ชีวิต ในภูมิลำเนาบ้านเกิดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่วิรัตเกตุทอง เป็นอย่างมากที่ให้เกียรติกับช่องนนท์นาวิน Channel ในครั้งนี้ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ